ผมจำได้สมัยที่ตัวเองใช้ Windows นะครับ ตอนนั้นนะถ้าผมจะเปิดภาพดูอะไรสักภาพหนึ่งผมก็จะไปที่ตัว Explorer นะครับ Explorer เนี่ยเอาไว้ browse คือดูไฟล์พวกนั้นขึ้นมา เช่น ดูรูปภาพ หรือไม่ก็โปรแกรม ACDC รู้จักใช่ไหมครับ อย่างโปรแกรม ACDC แล้วก็ไว้ดูภาพอะไรเงี้ย แต่อย่างตอนนี้ผมใช้ Mac อยู่ แล้วก็ดูภาพกันที่ Finder อะไรเงี้ยนะครับ ดูภาพที่ Finder แต่ว่า ปัจจุบันเนี้ยคืออย่างผมทำงานร่วมกับโปรแกรมของ Adobe นะครับ ก็จะมีตัวหนึ่งที่เอาไว้ทำงานเชื่อมกับหลาย ๆ โปรแกรมได้ อย่างเช่น InDesign นะครับ Illustrator แล้วก็ Photoshop CC อะไรเงี้ยนะครับ เป็นต้นนะฮะ ก็จะมีตัวที่ชื่อว่า Adobe Bridge นะครับ Adobe Bridge เอาไว้ทำงานคล้าย ๆ กับนั่นแหละ เอาไว้ดูไฟล์นะครับ การทำงานของ Adobe Bridge เนี่ยดูเหมือนจะยุ่งยากซับซ้อนถ้าคุณไม่เข้าใจมันนะครับ จริง ๆ มันไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมีตัว folder tree นะครับ คือเป็นเหมือนกับ ตัวไฟล์นะครับ มีโดยที่มีไฟล์ path อยู่ตรงนี้ก็คือเช่น ผมอยู่ในโฟลเดอร์ของเดือนเมษายนวันที่ 2 ปี 57 อะไรเงี้ยนะครับ เมื่อคุณคลิกไปที่ภาพนะครับ มันก็จะ preview ทางด้านขวา ตรงนี้เป็น preview area นะฮะ ตรงนี้เป็น thumbnails content นะครับ ตรงนี้เป็นโฟลเดอร์นะครับ สามารถคลิกที่ตรงไหนก็ได้นะครับ มันก็จะ preview ตัวภาพที่อยู่ในโฟลเดอร์นั้นขึ้นมานะครับ เนี่ยนะครับ ในการปรับขนาดของ thumbnails content นะครับ มันจะมี scaling dynamic scaling ตัวนี้อยู่นะครับ ก็คือให้คุณคลิกค้างเอาไว้ที่ thumbnail scaling ตัวเนี้ย แล้วก็ลากไปทางขวาหรือทางซ้ายได้เพื่อขยายหรือหดขนาดนะครับ การเลือกภาพพวกนี้ทำได้โดยการ กด key arrow key นะครับ นอกจากเราจะคลิกอย่างอิสระแล้วเนี่ย เราก็ยังเลือก arrow key ได้โดยการกดล่างบนซ้ายขวาเพื่อเลือกภาพอะไรเงี้ยนะครับทำได้ง่ายๆจริงๆเลยนะฮะ ต่อมานะครับ ถ้าคุณอยากจะ ย้ายเครื่องมือ อย่างที่แบบคุณชอบ คือคุณไม่ชอบมุมมองแบบนี้ใช่ไหมอย่างคุณจะเอาตัว keywords ตรงนี้นะครับ มาใส่ไว้แทรกอยู่กับ preview คุณก็ลากมาใส่ได้เลยนะฮะ ย่อหดขยายยืดแสดงซ่อนได้นะครับ โดยการไปที่ด้านข้างอะไรเงี้ย แล้วก็เราก็ลากเห็นไหมครับว่ามันเลื่อนได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นฟิลเตอร์กรองนะฮะ ก็จะมีข้อมูลอะไรเงี้ยนะครับ เช่น อะไรล่ะคุณคลิกภาพนี้อยู่ใช่ไหมครับ มันก็จะมี พวก speed rating ค่าที่เก็บ EXIF จากกล้องอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีติดมากันทั้งหมดนะครับ ต่อมาเป็น workspace option panels นะครับด้านบนเนี่ยนะครับเนี่ย อย่างตอนเปิดมาเนี่ยส่วนใหญ่ Adobe Bridge เขาจะอยู่ที่ Workspace แบบ Essential นะครับ Essential นี่คือแบบทั่วไปที่เปิดเข้ามาโดยพื้นฐานเลยนะครับ แต่อย่างผมจะเปลี่ยนเป็น Film Strip นะครับ ก็คลิกได้ง่าย ๆนะครับ โดยการกดถ้าเป็น Windows ก็กด F1 F2 F3 F4 อะไรเนี่ย มันซ่อนอยู่ที่ Windows นะครับ ที่ Workspace เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ อย่างเป็น Mac เราก็กดฟังก์ชันก่อนนะครับ Mac รุ่นใหม่ๆนะครับ ตรงนี้เป็น Film Strip นะครับ Panel Workspace Panel แบบ Film Strip จะคุ้นๆ คล้ายๆกับ ถ้าคุณเคยใช้ Lightroom มา คุณก็จะรู้สึกว่ามันคล้ายกับตอนใช้ Lightroom มากเลยนะนะฮะ เนี่ยเลือกได้นะครับ แล้วก็จะปรากฏเลยนะครับ ในเดี๋ยวผมกลับไปที่ Essentials ก่อนนะครับ ในการดู Content Thumbnail นะครับ ดูแบบนี้เหมือนแบบ grid lock นะครับ ก็คือมีตารางนี้นะฮะ ก็จะมีนี่แบบ thumbnail ครับ ก็จะมี preview แบบต่างๆของทาง content แบบไหน จะดู content แบบไหนนะครับ ดูแบบ list นะครับไออันนี้แบบ detail นะฮะ แสดงค่ารายละเอียดทั้งหมด หรือจะดูแบบ list นะครับ ก็ดูได้คลิกที่นี่ มีแค่นี้เองไม่ยากเลยนะฮะ ต่อไปเป็นปุ่มพวกนี้ครับ ถ้าคุณไม่รู้เดี๋ยวผมก็จะบอกให้ฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวโฟลเดอร์ที่คลิกไปครั้งที่แล้วนะครับ เช่นคลิกไปเห็นไหมครับโฟลเดอร์ที่คลิกไปครั้งที่แล้วนี่ forward นะฮะ อันนี้เป็นpart favorite part นะครับ ก็คือไอ้ส่วนใหญ่อะไอ้ไฟล์แฟ้มหลักๆ ในเครื่องเรานะครับ กลับไปแบบหลักๆ อะไรเงี้ย อันนี้เป็น history นะครับ ที่เป็นรูปนาฬิกาย้อนหลังเนี่ยนะฮะ ก็เป็น history ว่าทำอะไรเอาไว้ อันนี้เด้งไป Photoshop นะครับ เนี่ยครับ สวิตช์ไป Photoshop เลย อันนี้ถ่ายไฟล์ลงเครื่องนะครับ get photo from camera อันนี้เป็น refine view refine view ก็คือดูแบบ review mode ทีละภาพอะไรเงี้ยนะฮะเนี่ยนะครับ ก็กดออกมานะครับอะไรอีกล่ะ นี่ open in camera raw นะครับ เปิดใน camera raw ในเครื่องสำหรับไฟล์ raw ที่ต้องการการปรับแต่งจะคล้ายๆกับ Lightroom เหมือนเลยแหละนะฮะ แล้วก็มีrotate rotate ซ้ายหมุนซ้ายหมุนขวานั่นแหละนะครับเนี่ยแค่นี้เองนะฮะ อันนี้เป็นการกำหนดคุณภาพของตัวนี้นะครับ thumbnail ถ้าคุณปรับคุณภาพไว้สูงอย่างเงี้ย always high quality กรณีเครื่องมันประสิทธิภาพเครื่องเดี๋ยวนี้เขาก็ดู high quality ได้ทั้งนั้นแหละนะฮะ แต่ถ้าเปิดแบบไม่ต้องเต็มคุณภาพ เอาไว้มาโชว์แบบเต็มคุณภาพตรงนี้ เครื่องคุณก็จะทำงานเร็วขึ้นนะครับ แต่ผมเชื่อผมเหอะปัจจุบันนี้ก็คือ <laughs> ไม่มีเครื่องไหนมีปัญหาหรอกนะครับ อันนี้เป็น set rating นะครับ ให้ดาวจะเซตแบบ reject เตรียมลบก็ได้ แต่ผมก็ไม่รู้จะ set reject ทำไม เพราะผมก็ลบไปเลยดีกว่านะฮะ อันนี้เป็น sort คือการเรียงลำดับแบบใดนะครับ ก็เหมือนกับทำไฟล์ทั่วไป อันนี้เป็นงานล่าสุดที่เปิดคือเด้งไปเลยนะฮะ จะเด้งไปที่ Photoshop ทันทีเลยนะครับ ที่ผมทำเอาไว้นะครับ อันนี้ new folder แล้วนี้ก็ถังขยะนะครับ เนี่ยมันก็จะใช้การทำงานของ Adobe Bridge ก็ใช้การทำงานอย่างเงี้ยครับ แทบจะทุกผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่โดยส่วนใหญ่ของ Adobe Bridge คุณจะได้ใช้ Adobe Bridge แน่นอนนะครับ ไม่ว่าคุณจะไปทำ Illustrator หรือว่าอะไรเงี้ย เพราะมันค่อนข้างสะดวก แล้วก็โยนงานกลับไปกลับมาได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอย่าง Photoshop จริงๆ ส่วนใหญ่นะ ผมก็จะเปิดรันตัวนี้แล้วเอาแอบเอาไว้นะครับ แล้วก็รัน Mini Bridge ขึ้นมาแทนนะครับ แล้วพบกับผมได้ใหม่นะครับ Dosso Flamenco ในหลักสูตร Photoshop CC for Photographer สำหรับช่างภาพเช่นคุณ สวัสดีครับ
Quizás, quizás, quizás.